สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube นะครับหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะครับผมจะพามาดูปัญหาน้ำรั่วซึมลงไปที่ชั้นล่างนะที่เกิดจากชักโครกนะเคสนี้เนี่ยเป็นการรีโนเวทห้องน้ำใหม่นะการเตรียมหน้างานไม่ได้มาตรฐานการติดตั้งคืออะไรนี่ระยะได้มาตรฐานนะมากกว่า 30.5 พอดีนะสามารถติดตั้งได้แต่ปัญหาที่เจอคือเขาต่อท่องอ 90 ขึ้นมานะแล้วก็ ตัดกระเบื้องเป็นรูปตรง center ท่อคราวนี้ปลายท่อ PVC ตัวนี้มันอยู่ต่ำกว่าพื้นลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่คือสาเหตุเลยนะแล้วก็พออยู่แบบนี้เสร็จเนี่ยเวลาใช้งานชักโครกน้ำนะส่วนหนึ่งมันก็จะลงไปในท่อ4นิ้วอีกส่วนหนึ่งมันก็กระเฉาะ ออกไปตามรูคอลลิ่งรูตัดพวกนี้เห็นไหมเห็นรูพวกนี้ไหมมันก็จะซึมสะสมสะสมวันละหยด2หยดวันละนิดวันละนิดวันละนิดผ่านเวลาไปนานๆๆๆๆๆๆๆน้ำที่มันซึมเนี่ยมันก็จะเยอะแล้วมันอิ่มตัวพอมันอิ่มตัวมันจะหาจุดที่อ่อนที่สุดนะแล้วก็หยดลงไปที่ฝ้าชั้นล่างนะคราวนี้สิ่งที่เราจะแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าให้มันจบแบบถาวรคืออะไรโชคดีตรงข้อต่อตรงนี้เนี่ย มันเป็นข้อต่อ4นิ้ว PVC งอ90นะสิ่งที่เราจะแก้ไขให้ลูกค้าเราจะทำการเสริมท่อนะลักษณะแบบนี้นะเสริมเพื่ออะไรเสริมเพื่อให้ท่อ PVC เนี่ยมันเสมอเป็นพื้นเดียวกันกับกระเบื้องเพื่อให้ตัวชิ้นท่อ PVC นะเป็นตัวปิดช่องว่างไม่ให้น้ำมันไหลซึมผ่านรูพวกนี้ลงไปชั้นล่างนะสิ่งสำคัญคือจะต้องเสมอพื้นกระเบื้องหรือว่าอาจจะให้ท่อตัวนี้สูงกว่าพื้นสัก 1-2 เซนนะขึ้นอยู่กับ ตัว connector หรือขึ้นอยู่กับอุปกรณ์การติดตั้งของชักโครกรุ่นนั้นๆว่า เป็นแบบไหนเป็นยังไงบางรุ่นกำหนด2เซนบางรุ่นให้เสมอพื้นกระเบื้องแต่เคสนี้เนี่ยเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นเราจะสูงไว้ประมาณ 1-2 เซนนะเพื่อที่จะบังคับน้ำทุกหยดไม่ให้มันไหลผ่านพวกนี้นะให้มันไหล ผ่านท่อ PVC พวกนี้แล้วก็ลงไปที่ท่อเมน4นิ้วที่พื้นนะครับก็ ท่านใดนะครับเจอปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะครับน้ำรั่วซึมขอบโถกดไม่ลงที่สำคัญนะครับน้ำรั่วซึมสะสมลงไปที่ฝ้าชั้นล่าง ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับนอกเหนือจากท่อประปาแตกแล้วนะให้สันนิษฐานไว้ว่าการติดตั้งชักโครกการเตรียมหน้างานสำหรับติดตั้งไม่ได้มาตรฐานนะแล้วไม่มีการแก้ไขหน้างานให้มันได้มาตรฐานสำหรับการติดตั้งจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวก็ต้องหาช่างผู้มีประสบการณ์ผู้มีความเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะด้านเข้าดำเนินการรื้อถอนตรวจเช็คนะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้จบแบบถาวรอย่างที่เราทำให้ลูกค้าอยู่เคสนี้นะก็จะทำการเสริมท่อ PVC แบบนี้นะ มองหลักการง่ายๆน้ำมันก็จะต้องถูกบังคับผ่านท่อตัวนี้ลงไปที่ท่อ4นิ้วโดยที่มันไม่ได้ไหลผ่านรอยผ่าพวกนี้นะก็จะจบปัญหาน้ำลืมซึมสะสมลงชั้นล่างได้แบบถาวร 100% นะครับก็ท่านใดสนใจนะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลการให้บริการได้ที่เพจคลินิกห้องน้ำบายช่างส้วมในตำนานหรือโทรสอบถามที่เบอร์มือถือหน้าโปรไฟล์ได้นะก็ยินดีแก้ไขปัญหาให้จบแบบถาวรให้กับทุกๆท่านได้แน่นอนนะครับจบครับแค่นี้ขอบคุณครับ